สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดู ต้นกระเทียมเถานะคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ ต้นกระเทียมเถา อันนี้มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เป็นเหมือนพืชสมุนไพรอะค่ะ เนี่ยต้นนี้สวยสวยงามมาก ดอกดอกเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะสวยงามมากเลย มีสรรพคุณทางการทางยานะคะ หลายประการ เช่นบรรเทาอาการปวดไขข้อ และปวดตามข้อ รักษาไข้หวัดและเจ็บคอค่ะ ช่วยลดไข้แล้วก็ขับพยาธินะคะ นอกจากนี้ยังเป็นยาลดไข้บำรุงกำลังค่ะ ขับลมได้อีกด้วยค่ะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ เต็มต้นเลย บานตอนเช้าๆนะคะ บานสะพรั่งเลย